อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้พี่คะน่ากินมาก
เต็มที่ถ้าไม่อิ่มสั่งเพิ่มเหมือนเดิมทุกอย่างคูณสอง
เราสั่งไหวใช่ไหมคะ
นี่ เห็นไหม
อ่า
โอ้อันนี้
มีขนมเบื้องด้วย
เอาไม่ใช่ครับผมนะฮะ
โอ
อัน้นี้
คุณนะครับ
เอ๊ะ
นี่เลยนะฮะ
โอ้โหเยี่ยมมากจอร์ด
โอ้ อ๋อ here's your steak
เอ อ
Oh,
sir
หอมหอม
เชิญกันนะครับ
หอมหอม
เอากลิ่นหอม
Yeah, หอมอ๋อหอมโอเค
ว้าว
ใช่
หอมหอมหอม
นี่เลย Enjoy your meal. Bon appetit.
Okay, thank you.
เฮ้ยมีบอลดูด้วยเหรอใครเจอใครเอาวันนี้
เอ๊ะไม่ใช่ครับ Bon appetit เป็นภาษาฝรั่งเศสที่ฝรั่งทั้งโลกเขาใช้เขาแปลว่าทานอาหารให้อร่อยครับ
เอาไปทีเลย
อ๋อ
ใช่ครับ
โอ้เก่งจังเลยคุณพูดภาษาฝรั่งเศสได้ด้วย
yeah อ๋อใช่ครับ
เดี๋ยวอันนี้คืออะไรนะพี่นะ
ฮะ
อันนี้คืออะไร
อันนี้แหละ ครับ
What is this?
นี่แหละครับ นี่แหละคือ curly fries ครับผม curly fry curly fry นะครับ
Curly fry
นี่ตัวเด็ดจริงๆนะฮะ
มันต้องเหมือนแบบผง
This
กะหรี่ผัดพี่นะ
is one of our top sellers นะครับผม
เป็นไงพี่แซ่บบอแซ่บบอ
อ๋อขายดี
มีปัญหาแล้ว
ขายดี
แซ่บบอแซ่
โอเค
น้องน้องน้องเอาไปเปลี่ยนหน่อย
บบอ
น้องไหนดูช่วยดูหน้านิดนึงครับ
ลุงลุงลุงเอานี่ไปเปลี่ยนหน่อยมันผงกะหรี่มันน้อยไป
ครับ
คือถ้าจะร้านอาหารขนาดเนี้ยเขาไม่ห่วงเครื่องปรุงกันรู้ป่ะ
อ่า
ingredient เนี่ยนะที่เขาใส่กันเนี่ยต้องใส่หนักๆให้ถึงเครื่อง
อ่า เดี๋ยวกันนะฮะผงกะหรี่
ไม่มีเลยไม่สัมผัสได้เลยใส่น้อยมากเอาไปเปลี่ยน
อ๋อให้ผมใส่ผงกะหรี่ให้นะครับ
เออ
อ่า
curly fry
ไม่
No, curly means ภาษาไทยเขาเรียกว่าหยิก
นี่แหละครับ
หยิก
คือ
หยิกหยิกม้วนม้วนหยิกหยิกหยิก
หยิก
ยิก
ไม่ใช่ฮะหยิกหยิก
ดูฮะม้วนม้วนม้วน
หยิก
หยิกครับ
ม้วน
ม้วนม้วน
ผมตรงใช่ไหม straight ใช่ไหมฮะแต่ถ้าผม
อ๋ออ๋อ
yeah
ใต้นี่นะฮะ จะหยิกครับผม curly ครับผม
อ๋อ
yeah, like this, it's a twist.
ใช่ครับ curly ไม่ใช่ curry ครับผม
<laughs> Twist.
โอ้ยนี่ผิดเองแล้วคุณน่ะไม่ได้แล้วครับ
Yeah.
สั่งมา
อ้าว
curly แปลว่าหยิกครับ มันแปลว่ามันจะหยิกครับ
ไม่เกี่ยวผมก็เลย
ไม่เกี่ยวกับผงกะหรี่ครับ
เราพลาดเองโอเค
ครับ <laughs> พิซซ่าชิมไหมฮะพิซซ่านี่ก็เป็นเขาเรียก best seller ของเรานะครับ
เอ๊ะแล้วเดี๋ยวเราพริกไทยอยู่ไหนนะคะเนี่ยฮะพริกไทยอ่ะเออเนี่ยไหนดูซิ
และไอ้น้อง ไอ้ดวงดวงนี่มันคืออะไรอ่ะ
เพปเปอโรนี่ครับผม
ก็พริกไทยอ๋อก็พิซซ่า pepperoni pepper พริกไทยไหนคะพริกไทยไม่เห็นเอามาโรยนี่เลยเนี่ย
แพงมากนะร้านเนี้ย
พริกไทยอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ใช่ครับคุณเพปเปอโรนี่มันก็คือไอ้เจ้าแฮมเปรี้ยวๆเนี่ยแหละครับผม
เอ้ย
เขาเรียก pepper
อะไรเนี่ยแฮมเปรี้ยวๆอะไรเนี่ยชีสอะไรเนี่ยอ๋อมีแต่
pep ไม่ใช่ชีสแค่นั้นมันชีสครับ ถ้าชีสมันอุจจาระครับโอ้พิซซ่าของเราเนี่ยนะครับ อันนี้คือตัวขายดีเลยนะครับ ก็คือเนี่ยฝรั่งอเมริกายังกินเลยนะ
Yeah, I like pepperoni pizza with cheese.
This is pepperoni pepperoni pizza with cheese ครับไม่มีเกี่ยวกับ
Yeah,
pepper พริกไทยโรยนี่ครับผม
yeah, yeah. Pepperoni.
เหม็นเป
pepperoni
รี้ยวๆนะ
Do you like pepperoni pizza?
ใช่ pepperoni
เราน่าจะโดนหลอกมากกว่าพวกนี้ไม่ได้เลยนะเห็นเป็นคนไทยนี่เอาเปรียบจริงเลย
เออ เนี่ย แฮมบูดแน่ๆ
แน่ๆมันเปรี้ยวขนาดนี้
แฮมบูดไม่
เปรี้ยวเลย
มาครับ
อืม
ชิมชิมนี่เลยครับผมนี่นะครับ อันนี้คือ toast ต้องออกเสียงว่า
เออแล้วพี่นะพี่
toast นะบางคนแบบเสียงโทษโทษอันนั้นคังคกนะครับ
อ๋อ
เราไม่ได้เสิร์ฟคังคกนะครับ เราเสิร์ฟแต่เขียดครับ
อันนี้คืออะไรนะฮะ
toast ครับผม
อ๋อไอ้ที่บอก toast อย่างงี้ไหม
อ๋ออันนั้นมันดื่มดื่มอวยพรคนละ
Yeah.
อ๋ออ๋อ
toast ครับ นี่ไงฮะนี่
Toast?
เอา toast
ชนแก้วครับ
Toast.
เอ
Okay.
เอ้ย
<laughs>
อ
โทษ
Okay.
ไปเล่นที่บ้านครับผมอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อโอเค
นี่อันนี้ครับพี่โอ้ proudly present เลยครับ pork chop
อันนี้ผม สั่งอะไรไปนะ
อันนี้ pork chop ครับ
ทำไมมันพอ
pork ครับ
ไม่ใช่แล้ว
ทำไม
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วน้อง
อ๋ออ๋อ
ไอ้ลุง
อ๋อ
ตาคุณนี่คุณไม่ใช่แล้ว pork chop เนี่ยทำไมมันมาเป็นชิ้นน่ะ
อ้าวทำไมอะครับ
pork แปลว่าอะไร
pork แปลว่าหมู
และ chop แปลว่าอะไร
แปลว่าสับ
pork chop มันต้องได้หมูสับมาสินี่มาเป็นชิ้นขนาดนี้มันยังไงหมูยักษ์มาเหรอ
เออเออไม่ไม่ไม่ครับเขาเรียก pork chop เพราะว่าเห็นกระดูกที่มันติดอยู่ไหมฮะคือมันเป็นหมูชิ้นใหญ่ที่มันติดกระดูกแล้วเราเอาเนี่ยฮะเอาปังตอเนี่ยนะครับผมนี่ก็ อ๋ออ๋อขอโทษครับอ๋อแต่ถ้าหมูสับเนี่ยหมูบดเขาเรียกว่า
อ๋อ
minced pork หรือว่า ground pork ครับผม
ใส่ใบมิ้นท์ใบสะระแหน่นะ
ไม่เออนั่น
ใบสาระแหน่ minced pork ส่วน ground pork ก็คือหมูตกพื้นแล้วก็เหยียบเหยียบเหยียบจะบ้าแล้วครับ
กินได้เหรอ
ไม่ใช่ครับ minced pork กับ ground pork ก็คือหมูสับหมูบดนะครับแต่ถ้า pork chop ก็คือสเต็กหมู
เอ้าเหรอ
โอ้
Steak หมู
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแล้วไอ้
<laughs>
เอออันนี้
เขียวๆนี่อะไรเนี่ย
อันนี้นะครับ อันนี้ Caesar salad แต่เรายังไม่ได้นะราดน้ำซีซ่าให้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้คุณราดเองครับ
เหรอ ซีซ่าสลัด
Caesar salad ใช่ครับ
ชิ ฟี่ขนาด
ไม่ซ่าเลยแม้แต่นิดเดียว
โอ้โจ โจ
มันคือผักโรยด้วยขนมปังแล้วก็มีอะไรเขียวๆเนี่ย
<laughs> ไม่ครับมันจะเป็นชีสแล้วมีเบคอนแล้วมีปลาแอนโชวีปลาเค็มฝรั่ง
มันไม่เห็นซ่าเลยอ่ะหมดอายุหรือเปล่า
ซีซ่า
หมดอายุใช่ไหม
เออ
ซีซ่านี่สีไม่ซ่า
นี่อุตส่าห์ลงทุนลงแรงข้ามน้ำข้ามทะเลมากินร้านดีๆอย่างนี้ถ้าเจอบริการอย่างนี้นะไม่ไหวจะเคลียร์นะที่รักเราไปกินที่อื่นกันเถอะ
ใช่ค่ะนี่มาร้านฝรั่งแบบนี้พูดภาษาฝรั่งคุยไม่รู้เรื่องไม่น่ามาเป็นเด็กเสิร์ฟนะ
โอ้โห ไม่เข้าท่าภาษาไม่ดีเนี่ยอย่ามาทำงานอย่างนี้ขอร้องโอ้โหไม่ ไปตัวเอง
เออ เออ
ส้มตำบอกส้มตำส้มตำ
เอ๊ะเออผมผิดหรือว่าเขาเอ๊ะตอนนี้ผมเสียความมั่นใจแล้วเอ๊ะ
ผมคิดว่าคุณถูกแล้ว คุณทำ
curly fries
curly fries, yeah, pork chop, that's right,
pork chop pepperoni pizza
pepperoni pizza,
โอเค
Caesar salad,
อ่า
not sauce, Caesar, yeah, Caesar.
Caesar ไม่ได้ซีซ่า Caesar ใช่
They misunderstood, okay, yeah.
<laughs> ได้
So เขาจ่ายตังค์หรือยังครับ
<laughs> นั่นน่ะสิครับเขายังไม่ได้จ่ายตังค์เลยนะครับผมเนี่ย They haven't paid the bill yet, sir.
Yeah.
They haven't paid the bill yet. Oh no, what am I going to do?
ผมว่าเราต้องมีน้ำใจช่วยเหลือแบ่งปันกันครับ
อ๋อ
ใช่
ใช่ครับดีคุณพูดถูกมากเลยครับ ขอตังค์ช่วยจ่ายค่าโต๊ะนี่หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อสองคนนั้นกลับมาแล้วครับใช่ครับ
อ๋อจริงเหรอครับอ๋อ ไหนล่ะครับไม่เห็นเลยนะครับผมไม่เห็น ครับในเทปนี้นะครับผมจะอวยพรให้ฝรั่งเขาทานข้าวให้อร่อยด้วยนะครับ ก็จะ enjoy your meal meal ตัวนี้ meal meal สระอีนั่นนะครับ meal ก็จะแปลว่ามื้ออาหารดังนั้น enjoy your meal นะครับหรือจะใช้ have a nice meal ก็ได้นะครับ ก็คือการอวยพรให้กินข้าวให้อร่อย หรือจะใช้เป็นภาษาฝรั่งเศสคือ bon appétit หรือ bon appétit เนี่ยนะครับ อันนั้นก็ได้ แต่เราพูดภาษาอังกฤษก็ enjoy your meal แล้วก็ have a nice meal นะครับ ต่อไปเมื่อกี้จะมีการพูดถึงเรื่องราวของ French fries นะครับ กับอีกหนึ่งประเภทที่ฝรั่งทานกันเยอะคือ curly fries ครับผม ซึ่งมันไม่ได้เป็น French fries ใส่ผงกะหรี่นะครับ แต่ curly ตัวนี้แปลว่าหยิกนั่นเองครับ อย่างเช่นถ้าผมตรงก็คือ straight hair ถ้าผมหยักโศกเนี่ยนะครับผมเราจะเรียกว่า wavy นะฮะ W A V Y wavy ก็มาจาก wave ที่แปลว่าคลื่น แต่ถ้าเป็นผมหยิกเลยเนี่ยนะครับ เราก็จะใช้คำว่า curly C U R L Y นั่นเองครับ ดังนั้น straight ตรง wavy หยักโศก curly ก็คือหยิก อีกหนึ่งอันของมันฝรั่งทอดที่ชาวไทยจะต้องรู้จักนะครับ ก็คือ hash browns นั่นเองนะครับ hash browns จะเป็นเหมือนกับมันฝรั่งเป็นแผ่นๆเนี่ยนะฮะจะเป็นแผ่นเล็กหรือจะเป็นแผ่นใหญ่ที่เขาทอดกันเป็นเหมือนเกล็ดมันฝรั่งมารวมตัวกันแล้วก็เหมือนเป็นแผ่นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็รู้จักกันไว้นะครับ ต่อไปนั่นนะครับ pizza ไม่ใช่พิซซ่านะฮะ pizza คล้ายๆเหมือนกับวันนี้คุณมีคนชื่อพีทเป็นเพื่อน แล้วพีทไม่ค่อยฉลาดก็พีทเซอร์นั่นเองนะครับ pizza แล้วพิซซ่านะครับผมหรือพิซซ่าที่เราทานกันนะครับ ต้องใส่ชีสนะครับไม่ใช่ชิดใส่ชิดอันนั้นจะอุจจาระนะครับชีสออกเสียงให้ดีๆ คือเนยแข็ง พิซซ่านะครับที่รับความนิยมมากสุดในโลกทุกวันนี้นะครับหนึ่งอันเลยที่ชาวไทยไม่รู้คือ pepperoni นะฮะ pepperoni pizza pepperoni มันจะคล้ายๆไส้กรอกหรือว่าแฮมนั่นนะครับเขาก็จะมาเจือนเป็นแผ่นบางๆ รสชาติมันจะเปรี้ยวๆ เค็มๆ สีเข้มๆ จะคล้ายๆกับอีกหนึ่งตัวคือ salami ดังนั้นเนี่ยนะครับไม่รู้จักคำว่า pepperoni แล้วไม่ใช่เอา pepper มาโรยตรงนี้นะครับ มันคนละเรื่อง pepperoni กับ salami แฮมเปรี้ยวๆ ยุคนี้ไม่รู้จักก็เชยจุงเบยนะจ๊ะ ต่อไปนะครับอย่าลืมออกเสียง salad นั่นเองนะฮะ ออกเสียงว่า sat เหมือนแซะออกมานั่นนะครับ so salad ก็คือแน่นอนครับสลัดผักที่เราทานกันเนี่ยนะครับและสลัดผักที่ดังที่สุดในโลกก็เป็น Caesar salad นะฮะ Caesar salad ก็จะใส่พวกผักกาดหอมหรือผักกาดแก้ว ซึ่งจะเป็นพวกผักตระกูล lettuce นะครับ lettuce นะครับไม่ใช่เลตูเซ่นะฮะมันผักอิตาลีหรือเปล่าผมไม่รู้ lettuce แล้วก็จะมีพวกใส่เบคอนนะฮะใส่ขนมปังปิ้ง หรือขนมปังกรอบมีแอนโชวีปลาเค็มฝรั่งอะไรก็ว่ากันไป ต่อไปนี่นะครับสุดท้ายจะเก็บตังค์จะใช้เช็คก็ได้หรือบิลก็ได้นะครับ แต่มา check bill เหมือนบ้านเราอันนี้มั่วนะฮะ so ไปต่างประเทศ check please หรือว่า bill please นะครับ แล้วเมื่อกี้เขาถามว่า have they paid the bill yet เขาจ่ายค่าอาหารไปหรือยัง แล้วก็พนักงานเสิร์ฟค่อยมาช็อกตอนที่แขกเดินออกไปจากร้านแล้วว่า they haven't paid the bill yet ไปทานข้าวที่ไหนก็อย่าลืมจ่ายค่าอาหารจ่ายบิล แล้วก็อย่าลืมทิปพนักงานดีๆ น่ารักน่ารักกันด้วยนะครับ